คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 2 พฤษภาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็มาจากสำนักเณรน้อยซื้อหวยยังโยมซึ่งผลงานก็โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จากสำนักแม่นมากขั้นเทพแล้วก็สำนัก @พิชัย pj สำนัก @KE นะครับซึ่งแต่ละสำนักก็ผลงานก็ไม่พลาดเลยนะครับเรามาดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับสำนักแรกก็เป็นสำนัก @พิชัย pj ก็ให้ข้อมูลล่างมานะครับ เลขดังให้ชุด2ตัวตรงกลางนะครับเป็น85นะครับและชุด2ตัวซ้ายมือของท่านผู้ชมครับ1819ขวามือ5989ครับ @พิชัยก็ให้เลขชุด2ตัวล่างมาทั้งหมดทั้งมวล5ชุดนะครับท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล @พิชัยครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับ สำนักต่อมาก็เป็นคู่ท้ายบน ของ @KE ครับ 2/5/64 สรุปมาแล้วได้ชุด28 26 27 58 56 57 48 46 47ครับท่านผู้ชมครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับเรามาดูสำนักต่อมาครับไปไวๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับสำนักต่อมาก็เป็นสำนักของแม่นมากขั้นเทพครับได้ข้อมูลมาตั้งนานแล้วครับลืมลงครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไปเจอข้อมูลก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมเลยนะครับ งวด2พฤษภาคม2564ครับก็ให้ข้อมูลเลขเด่นเลข0มาครับบนล่างได้เลยนะครับเลข0นะครับและชุด2ตัว00 01 02 04 08ครับกลับหน้ากลับหลังขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมงวด 2/5/64 ครับชุด3ตัวให้มา420 206ชุด2ตัว20 06 61ครับผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามเณรน้อยซื้อหวยยังโยมก็ได้รับโชครับชัยกันไปหลายๆคนแล้วนะครับที่ติดตามนะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความโชคดีมีชัยในวันที่2พฤษภาคม 2564 ทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ